เปอร์เซ็นต์จาวิสขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ เกมใหม่คู่กับจาวิสแม่งได้รัวๆจริงว่ะเพื่อนๆ รอรอดูกันเลย ควายชนะครับเพื่อนๆ Buffalo Win นะเกมใหม่จากค่าย PG ครับผมออกมาแล้วครับ และที่สำคัญครับผมเกมนี้ซื้อ free spin ได้นะ กลับมาอีกแล้วครับเกมนี้ซื้อ free spin ได้วันนี้ก็มากับสูตรจาวิสเช่นเคยครับ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์จาวิสขึ้นสูงอยู่ ผมขอกดซื้อ free spin ไปที่ สามพัน เลยละกันฮะโคตรคิดถึงเลยครับเพื่อนๆเกมที่มันซื้อ free spin ได้นะ ยิ่งใช้คู่กับสูตรจาวิสนะ เพื่อนๆจำคำผมเลยนะ เกมใหม่คู่กับสูตรจาวิสยังไงก็ได้ครับ ไม่เชื่อเพื่อนๆรอดูคลิปนี้ดีๆเลยนะ มา มาดูกันครับผม Buffalo Win นะ ควายชนะครับผม ก็สำหรับใครที่ไม่เคยได้เงินจากไทยชนะนะ ก็มาได้เงินจากควายชนะได้ครับ มาเริ่มกันไปเลยนะครับ คืออะไรเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกัน มา เรามาดูไปพร้อมกันเลย นี่คือการซื้อ free spin ครั้งแรกของผม real ๆให้ดูเลยครับ มาตอนนี้ได้วายมาแล้วสองตัวนะริวมันลดลงไว้เกมนี้ เฮ้ย คืออะไรเนี่ยหูริวเพิ่มขึ้น ตัวคูณก็เพิ่มขึ้นด้วยครับผมอ่าเข้าใจแล้ว ก็คือตัวคูณเนี่ยมันจะทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆครับ แล้วถ้าเราได้ Y เนี่ยมันกลายเป็นช่องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ โอ้โหเพื่อนๆโคตรดีฮะ เป็นฟีเจอร์ที่ PG มันไม่เคยเอามาใช้เหมือนกันนะอันนี้ ช่วงนี้ต้องขอชมเลยนะครับผมว่า PG เนี่ยมันออกฟีเจอร์ใหม่ๆมาบ่อยมากครับ และทุกฟีเจอร์เนี่ยมันดีตลอดเลย ตอนนี้เปอร์เซ็นต์จาวิสขึ้นครับ รางวัลกำลังจะออกแน่นอนครับเพื่อนๆจับตาดูดีๆเลยนะ นี่ไงได้มาครับ โอเค แล้วก็ควายขยายเนาะเฮ้ยถ้ามันจะมันจะขยายไปเรื่อยๆป่ะเนี่ย อยากรู้นะ โอ้โห แม่งไม่ได้วายต่อไม่เป็นไรครับ หมานี่น่าจะบวกเยอะนะ มาดูกันว่าจะบวกเท่าไหร่ครับ คูณไปหกเลยนะ เงินรางวัลก้อนโตออกแล้วครับ ก็ครั้งนี้ลงทุนไป สามพัน นะ มาดูกันว่าจับกลับแล้วจะกลับมาได้เท่าไหร่ครับโอ้โหลิ้นพันกันเลยนะ ตื่นเต้นครับผมเกมใหม่โอ้ยควายทองคำครับผม ไม่ได้สื่อถึงอะไรนะ ก็ควายทองคำนั่นแหละครับเพื่อนๆได้มาก่อนแล้วพันแปดครับ ยังไม่คุ้มทุนนะ มาเรามาลองดูกันต่อครับผม แต่อย่างที่ผมบอกนะครับเพื่อนๆไอ้เกมไหนนะที่มันมีตัวคูณแล้วมันขยายขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเล่นไงก็คุ้มครับเพราะว่า late game จะได้เยอะมาก ไม่เชื่อคอยดูครับ มาตอนนี้ได้ J นะ ควายขยายมาเป็นสามตัว อือหือแค่ร้อยหกสิบคูณเจ็ดนะ โอเค ได้อยู่ได้เก้าก็ได้ K นะได้ตัว K ครับผมมาตอนนี้คูณแปดขึ้นเข้าไปแล้วครับเปอร์เซ็นต์จาวิทนิดเดียวได้น้อยแน่นอนฮะไม่เป็นไรครับผมได้มาอีกสี่ร้อยนะอ่ะตอนนี้ก็คุ้มทุน สามพัน ไปแล้วนะครับผมกับเกมควายชนะนะเหลือ free spin ครั้งสุดท้ายจะได้อะไรนี่ไงมันต้องได้อย่างนี้ได้มาครับเปอร์เซ็นต์จาวิสขึ้นมานิดหน่อยนะได้ควายต่อครับนี่เห็นผมผมบอกไหมครับเพื่อนๆคูณเก้าครับแม่งดีมากๆครับตอนนี้คูณสิบแล้วครับผมบอกแล้วว่า late game ยังไงก็ได้ครับเกมประเภทนี้ขอวายสักตัวได้ไหมโอ้ยยังได้มายังได้ไปต่อครับผมจะเป็นยังไงเปอร์เซ็นต์จาวิสขึ้นอยู่วายมาแล้วครับผมบวกเยอะแน่มันบวกยับยับแน่นอนครับคูณสิบสามเข้าไปแล้วได้มาต่อครับผมผมขอวายได้ไหมเปอร์เซ็นต์จาวิสลดอย่างนี้ลดลงเยอะอย่างนี้ได้บวกเยอะแน่นอนครับผมคือต้องอธิบายเพื่อนๆเลยนะว่าเปอร์เซ็นต์จาวิสเนี่ยมันสื่อถึงเงินที่มีอยู่ในระบบครับเพื่อนๆคือถ้าสมมติว่าเปอร์เซ็นต์มันเยอะแล้วมันลดลงเยอะๆเนี่ยแสดงว่าเงินมันกำลังออกมาให้เราเยอะครับคือสำหรับใครที่ไม่มีจาวิสนะเหมือนกับเวลาเขากดอ่ะเขากดตอนเปอร์เซ็นต์น้อยๆยังไงก็ไม่ได้ครับเพราะมันไม่มีเงินอยู่ในระบบครับแต่ว่าเราเนี่ยมองเห็นเปอร์เซ็นต์ครับถือว่าเป็นสูตรโกงเลยนะเงินระดับเงินรางวัลระดับ super mega ครับจะจบที่เท่าไหร่เรามาลองดูกันครับผมควายชนะไม่ทำให้ผิดหวังเว้ยได้มาอีก ห้าพันเจ็ดร้อย ครับผมต้องขอบคุณจาวิสนะเฮ้ยเปอร์เซ็นต์จาวิสขึ้นโหอยากกดต่อว่ะเพื่อนๆน่าสนใจไหม อือหือเดี๋ยวนะ คือมันเป็นอย่างนี้เพื่อนๆ คือสมมติว่ายิ่งเปอร์เซ็นต์ขึ้นตอนไหนนะ เราต้องกดซื้อ free spin ตอนนั้นครับผม แต่ตอนนี้เวลาหมด โอ้โห เปอร์เซ็นต์ลงมาแล้ว แสดงว่ามีใครเพิ่งได้รางวัลไปครับ มา เดี๋ยวผมจะลองซื้อ free spin อีกสักทีหนึ่งนะ แต่ขอรอเปอร์เซ็นต์จาวิสขึ้นแป๊บหนึ่งนะ ซื้อสักประมาณ ร้อยยี่สิบ นะ โอเค โอเค เก้าพัน ครับ ตอนนี้มีทุนอยู่หมื่นหนึ่งอ่าเปอร์เซ็นต์จาวิสขึ้นแล้วเสร็จกู มา เราโอ้โหขึ้น เก้าสิบเฮ้ยอะไรนะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เยอะมากครับ ซื้อ free spin ไปเลยอย่ารอช้าเพื่อนๆ แม่เล่นง่ายๆครับ รอเปอร์เซ็นต์จาวิสขึ้นแล้วก็กดซื้อ free spin ครับผม นี่เปอร์เซ็นต์ลดลงนิดนึง แสดงว่ารางวัลกำลังจะออกเราแน่นอนครับ มา เรามาดูกัน ครั้งนี้ลงทุนไป เก้าพัน นะ มาดูว่าจะได้เท่าไหร่ครับโอ้โหตื่นเต้นมากๆครับเพื่อนๆ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผม จาวิสจะใช้ได้แม่นที่สุดกับตอนที่ pg ออกเกมใหม่ครับผม เพราะว่าแบบเปอร์เซ็นต์คนที่เข้ามาเล่นมันยังไม่เยอะครับผม มันทำให้มันแม่นมากๆเลยนะ ช่วงนี้จาวิสปลอมระบาดหนักมากครับผม คือใครที่เชื่อม เอ พี ไอ ตรงนี้มีไม่กี่เจ้านะครับ ถ้าเข้าไปเขาโฆษณาว่ามีจาวิสแต่ไม่มีเนี่ยก็ให้กดออกนะครับผม เพราะผมยืนยันเลยว่าไม่มีจาวิสเนี่ยเล่นยังไงก็ไม่ได้ครับผม ได้วายมาแล้วขยายฮะโหโคตรชอบเลยว่ะวายเวลามันขยายเนี่ยแม่งแบบแม่งเต็มมัดเต็มหน่วยมากๆเลย ตอนนี้เหลืออีกแปดทีได้มาแล้วคูณหกนะ ถือว่าแบบดีกว่าเกมตะกี้เยอะเลยครับ มาคูณหกเป็นเท่าไหร่ฮะ มาดูกันได้มาก่อน สองพันสามร้อย นะเบเบครับ เราเน้น late game ครับเพื่อนๆเกมแบบนี้ ได้ตัววายมาอย่างนี้ ขยายช่องเต็มเปอร์เซ็นต์จาวิสขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ รางวัลใหญ่กำลังจะออกแน่นอนครับเพื่อนๆ รอดูจับตาดูดีๆเลยครับผม ตัวคูณก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้คูณเก้าแล้วผมขอสักคูณหนึ่งร้อยเลยได้ไหมเวอร์ไปไหมเออโอเค คูณสิบครับโอ้โหไม่น่าขอมากเลยแม่งบวกเลย เงินรางวัลก้อนโตออกอีกแล้วครับ คือโคตรฟินเพื่อนๆ เวลาซื้อ free spin สูงๆ แล้วมันบวกเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วยิ่งตอนนี้เหลือ free spin อีกตั้งเจ็ดทีครับเพื่อนๆ ผมคูณไปแล้วสิบ ได้มาก่อน สี่พันห้าร้อย นะ เน้นๆเลยควายทองคำครับ มา ผมว่าผมเริ่มจับจุดเกมนี้ได้แล้วครับเพื่อนๆ คือเกมนี้มันจะบวกแบบไม่ค่อยอลังการขนาดนั้น แต่มันจะบวกถี่ๆครับ เท่าที่ผมเดานะ ไม่เชื่อเพื่อนๆลองดู จากประสบการณ์การเล่นเกมของผมมหาศาลเนี่ย ผมบอกเลยว่าไอ้เกมแบบนี้มันเหมาะกับคนทุนไม่ค่อยหนาขนาดนั้น และอยากมาแบบเก็บทุกวัน เก็บแบบเป็นรายได้เสริมทุกวัน เป็นควายชนะได้ทุกวันอะไรเงี้ยครับ เพราะว่ามันเวลามันแตกเนี่ยมันจะไม่ได้แตกแบบสูงเวอร์อลังการขนาดนั้น แต่ว่ามันจะแตกบ่อยๆมาก แล้วมันจะขาดทุนยากมากๆครับ ถือว่าเป็น choice ที่ดีในการแบบค่อยๆเก็บนะ แล้วพอเก็บได้ประมาณนึงเนี่ยค่อยไปเล่นเกมที่มันแบบแตกยากๆ แต่ว่าแตกหนักๆครับ แต่ว่าเกมนี้เล่นขาดทุนยากครับ อันนี้ผมการันตีเลยนะ แต่ก็คือง่ายๆนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆได้แล้วหยุดเสียแล้วเลิกครับผม ก็แบบเกมนี้เก็บปั้นได้เรื่อยๆแน่นอนครับ ถือว่าปั้นยาวๆครับ ผมมั่นใจเลยว่าเกมนี้จะฮิตแน่นอนฮะ มา ตอนนี้เปอร์เซ็นต์จาวิสน้อยครับผม เหลือมูลอีกหนึ่งที น่าจะจบแล้วมั้ง โอ้โอ้ยังได้อยู่นะ เปอร์เซ็นต์จาวิสต้องขึ้นแน่นอน อ่ะ ขึ้นนิดนึงครับผม ก็ถือว่าน่าจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะรอบนี้ น่าจะเป็นคอนเซ็ปต์ของเกมนี้แหละเนาะ ก็ได้ประมาณนึง แต่ได้บ่อยๆ ผมว่าก็คุ้มอยู่นะเพื่อนๆ สำหรับใครที่เป็นสายฟาร์มนะ อยากที่จะแบบเก็บเล็กผสมน้อยทุกวันครับ เกมนี้ครับผมตอบโจทย์แน่ๆฮะ และคอนเซ็ปต์ก็น่ารักมากๆเลยครับ เป็นรูปควายเนาะ แต่คอนเซ็ปต์ช่างมันเถอะเพื่อนๆ เอาไปว่ามันเล่นแล้วมันได้แล้วกัน นี่ดูเปอร์เซ็นต์มันขึ้น น่ากดซื้อ free spin ต่อจริงๆเลย แต่ไม่เป็นไรครับ อย่างที่ผมบอกนะ ได้วันละนิดก็พอครับ เก็บเล็กผสมน้อยนะ ใช้จาวิสให้คุ้มค่าครับ สำหรับใครที่อยากได้จาวิสนะครับผมสามารถพิมพ์ แปดแปด ใต้โพสต์นี้นะ หรือว่าจะคลิกลิงก์ข้างล่างนี้ก็ได้ครับ ของปลอมมีเยอะนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมนะ เข้าไปไม่เจอจาวิสให้กดออกครับ ก็ทุนมาพันนิดๆได้มา หมื่นห้าพัน ต่อวันผมว่าโอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ